109กับ70เท่าไหร่ละหนูดูไม่เป็นแต่พยาบาลบอกหนูปกติ
ส้มตำ
หนูดูไม่เป็นลูก
109 ถือว่าต่ำแล้ว
180ถึง120 ปกติ
เดี๋ยวไม่ใช่113กับ79 อะไรน่ะอย่างนั้นน่ะหนูไม่เข้าใจ
ต่ำต่ำ ต่ำ 113มาต่ำ
ไม่ตาม
ต่ำ ถ้า 117ขึ้นไปแล้วถึงสูง
ปกติ 120ขึ้นถึงสูงปกติอยู่ที่80
ปกติเนาะ
75 80 ถึง
ปกติเขาบอกปกติ
ดีแล้วดีแล้ว
120
เออ
ไม่ได้
120
อืม
ปกติหนูไปฉีดวัคซีนหนูก็ถาม
ถามหมอนุชเนี่ย
มันขึ้นสูง
เขาหนูบอกว่าดูให้ป้าหน่อยป้าดูไม่เป็น
อยู่โรงพยาบาลมา7 ปี
ไอ้นุชเขาต้องบอกคำนี้เขาว่าเขาเบิ่งบ่เป็นเบิ่งให้ป้าเนี่ยป้าปกติบ่ไปทุกครั้งจะบอกเขาอย่างนี้
อืม
ปกติ
อ่า
เออเขาก็ดูให้เขาว่าปกติป้าปกติ เราถึงรู้ว่าเราปกติไงเพราะเราดูไม่เป็น
โอ้ก็ดูฉันดิขึ้นปี๊ดเลย
200
เราต้องถามเขาให้เขาดูให้เขาเป็น
ไม่ถึง 180 170
สูง
หมอน่ะ
160
ไป
เขาก็บอกว่าสูงแล้ว
ฉีดวัคซีนครั้งแรก
130ขึ้นก็สูงอ่ะ
เกิดมาไม่เคยฉีดยาไปฉีดวัคซีนครั้งแรกหมอมันบอกไง
เพราะว่าสูงแล้ว ครั้งละ 160
โอ้โหป้า ยังฉีดไม่ได้นะนั่งคอยก่อน
เอ้ พี่เต็มเราจะไปผ่าตัดมดลูกเล่าไหนนุช
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
นุชยังตื่นเต้นเลยไปฉีดวัคซีนนั้น
ให้ไปนั่งนั่งพักอยู่พักนึง
พี่เต็มเขาจะไปผ่าตัดมดลูกเขาผ่าไม่ได้นะเขาฉีดยาไม่ได้นะ
อืม
ใจยังเต้นทึกทึกทึกอยู่นะ
เขาความดันขึ้น
อายุเยอะไง
เขากลัว
กลัวไงพี่
อืม
คนไม่เคยมันกลัว
กลัวเข็มด้วยกลัววูบไปเลย
มัน นั่นแหละนั่นแหละ
ดูคลิปดูอะไรเยอะกับ
บ่หูบ่ว่าดอกเด้อบ่ญาตินะ
มันเป็นยังไง
อืม
ดูคลิปมากไปหน่อย
เราแบบเราไม่เคยตรวจ สุขภาพประจำปีนานแล้วเนาะเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร
ไอ้แบตเองจะหมดหรือยังวะ แบต ฮะ
ยัง
อย่างแน่นะ เดี๋ยวเล่นเกมนะ
ได้30 บาทไม่ปิดเลยนะ
อีกกลัวเหรอ
เออตามอร่อยจริงๆแม่ตุ้ยเนี่ย
เอาค่าส้มตำคืน
ตามอร่อยอร่อยวะเนี่ยตุ้ย
เขาบอกว่าให้เอาค่าส้มตำไงได้ 30ปั๊บก็ปิดก่อนแล้วค่อยเล่นต่อ
เออ อร่อยอร่อยอร่อย
ปิดได้ไงลงทุนไปตั้ง200
เดี๋ยว เอา200ก็เอาคาไว้ในนั้นหมายถึงกำไร
เมื่อเช้านุชได้55นุชหนีเลยพอ
อ๋อ
เอาของตังไป500
ได้ค่าข้าวแล้วสองจาน
นี่ไม่ นี่เล่นจนเบื่อ เล่นจนหมดเงินนะถึงเลิก
อืมขนาดได้400ยังไม่ถอนเลยเมื่อกี้400ทั้งสองรอบ
จ้ะ นั่นแหละจะมารอกินที่บ้านนี่แหละ
นานแล้วนี่
ไม่เป็นไรหนูเอาจานนั้นก็ได้นะ
อะไรอ่ะ
หนูก็ไปเอาช้อนก่อน
ไปไหนวะ ทำอะไรอ่ะ
เอาซ่อมไปของหนูไปคันนู้นก็ได้
นั่งนั่ง
ทำอะไรจ๊ะ
เครื่องในเอ้ยไม่ใช่เครื่องในหนูพูดผิด หนังไก่พี่
เอ
พอแล้วไม่ต้องไปเยอะไม่เอาเยอะ
้ยขอบคุณมาก
นี่แหละกินที่นี่แหละกิน
สวรรค์
นี่เลยแม่เอ้ยพี่ไม่เป็นไรนี่แหละ
สวรรค์ทรงโปรดนะคะ
ไม่เลยไปซื้อโครงไก่สับมา
เพื่อวันทรงโปรดเล่นไปเอาหนังไก่มาให้กินกัน
อื ม
ใช่นี่ไง
ย้อนแสงนะคะฝั่งโน้นนะคะ
ช้อนนี่ก็มี ไม่ต้องอะไรเยอะหนูจานนั้นไม่ใช่
อ่า
ปึ๊บอุ้ยน้ำพี่ป่ะเนี่ย
ใช่ พี่แม่เอานี้ออกกัน
ดูว่าเอาไป
หนูแนวนี้
คุณยายกินแซ่บๆเร็ว ถ่ายทำอยู่
แซ่บแล้วจ้ามันซุปกันต้มแบบโอ้ยอร่อยจริงๆไปกินที่ไหนก็มาสู้ตุ้ยไม่ได้
อุ้ยดีใจนะเนี่ย
ใช่ไหม เห็นไหมส้มตำ
จริงๆ
ขายดิบขายดี
ตำนี่ตำระเบิดระเบ้อเลย
เดี๋ยวให้หนูปกติสุกงวดนี้ลูกหนูลงมาแล้วหนูมีคนซื้อของให้หนูหนูจะขายตำหน่อไม้กุ้งสดตำหมูยอตำนรกแตกบ้าบอ
อืม
ให้บอสทำเพจดีๆ ส่งกันให้ขาพันกันเลย
หนูจะขายช่วงเย็นถ้าตำตะพื้ตะพือลูกหนูเลิกงานมาให้
อร่อย
ตังหมูยอ
ส่งให้
ฝีมือสุดยอดเลยนะแม่เนาะ
เนาะนะเนาะนุชเนาะ
มันไม่เปลี่ยนไง
บ่ายโมงครึ่งตำให้นุชว่าที่สั่งอ่ะ เอาแต่ส้มตำก็ได้
เออ
ถ้าลาบทำไม่ได้ก็
โอ้ยตรงนี้
เอาครกหนึ่งคือสองครกบริอาน ครกหนึ่ง ครกหนึ่ง
อร่อย แซ่บอีหลี
คราวนี้กระแสไปยังไม่มีปัญญาหนึ่งอยู่ ว่าหนึ่งดอกขี้ข้านไง <laughs> ที่ไปลดตองห่อข้าวต้ม
ให้ตังค์ยังจ้า
ให้แล้วค่ะแถมหนูตั้ง10 บาทแน่
โอ้
กำลังจะไปพอดีอ่ะ
หนังไก่น่ะ
อืม
ตรงนี้เหรอโอ้ยอร่อยมากเลย
หนู
อร่อยนั่นมันกรอบเนาะ
จะขายตำไอ้
อืมมันทอดอร่อยนะ
นี่ก็เลยสั่งเครื่องในไว้4 พวงยังไม่ได้ไปเอาเลย
ตำไม่นั่นน่ะพี่แหม่ม
ก็ยังทอดไม่เสร็จ
ขายตำกุ้งสดตำหมูย่อ
ดี
ตำหอยแครง
อืม
เดี๋ยวตุ้ยมันก็บ่น
ย้อนแสง
ตุ้ยมันก็บ่นพี่อ่ะ
เธอเคยให้ตุ้ยตามไปบ้านเธอไหม
อยากกินส้มตำอีกครกนึงพี่จ่ายเอง
ฮะ
เอาอีกครกหนึ่ง
ไอ้คนหนึ่งได้จะไปไหนบ่นอะไร
ไม่บ่น
หนูได้ขายของแหมหนูจะบ่นอะไร
เดี๋ยวเอง
อืมขายของ สั่งมาเถอะบอก
ก็มันเหนื่อยไง
เนี่ยเธอเคยตามไปให้พ่อกินบ้างหรือเปล่าอย่างไร
หนูเป็นคนอย่างนี้ถ้าหนูบอกว่าหนูไม่ไหวนะหนู
พ่อไม่ค่อยสบาย
แล้วกินส้มตำเหรอ
ก็จะบอกว่าไม่ไหวเนาะนุชเนาะเออไม่ไหวนะไม่ทำนะหนูจะเป็นคนอย่างนี้
อืม ใครจะบอกเลย
หนูจะบอกตรงๆเลยหนูไม่
เอา
ไม่ไหว
อ้อมค้อม
ของไอเนมเยอะกว่าเอาของตุ้ยนะ
เอาของเนียมเยอะกว่าใช่ไหม
อืมนี่
เอาดิบเยอะกว่า
เออ
หนูถ้าว่าทำได้หนูทำเลยถ้าทำไม่ได้หนูก็โอ้ไม่เอาไม่ทำจบ
ยอดมาอย่าง
อีก2 ชั่วโมงอีกชั่วโมงกว่า
เมื่อคืนมากินข้าวต้มกัน
เหรอ เออ
ยกขโยงกันไป นุช พี่ปู พี่ยอด เจเล็ก พี่สมชาย พี่เล็ก
อ๋อร้านไอ้นั่นแน่เลย ไอ้หวดนั่นเลยแน่เลย
ร้านยิ่งเจริญ
หวดไม่ขายเหรอ
อืม
น่ะเห็นไหมพอรสเค็มมาหน่อยยิ่งอร่อยอะ
แม่น
อนุดิบน้ำยอดนะพี่แล้วเดี๋ยวพี่เอาไปเอาข้างในคืนให้ สั่งไว้นี่แหละ สั่งไว้เลย35 บาทแพ็คนึง
ไหว
น้ำเมื่อหวานไง
นะ น้ำไข่หวาน
น้ำน้องรินหวาน
น้ำรสนี้อร่อย
ใช่ที่แหม่มซื้อกลับบ้านทีนะ
ชอบ นุชชอบ
เดี๋ยววันนี้ต้องซื้ออ่ะ หิวทีละสองแพ็คสองแพ็ค
แต่บ้านไม่อร่อย
แถวบ้านไม่อร่อย แล้วมันมากินยี่ห้อนี้ติดละ
ติดยี่ห้อนี้ละ
แล้วยอดสุวารีอะกองไปกินมั้ง
ไม่ไหวอ่ะไม่อยาก
ยี่ห้อสุวารี
ไม่เอาอ่ะพี่เชื่อหนูอะ
ต้องต้มอีก
เราไปดูยัง ต้มด้วยนะ
ต้องต้มด้วย
ทั้งกองทั้งต้มมัน
ต้มใส่ขวดใสนะ ไม่มีรสชาติเลย จืด
น้ำกรองแล้วเอามาต้มด้วย
มันสุกเกินอ่ะ <laughs> มันสุกเกิน
อุ้ย เดี๋ยวตก มันใช่หาครูแดงมายังคะ
มาแล้วครับมาแล้ว
มีพัสดุอยู่อันนึงคุณชัยอ่านชื่อก่อนนะ
ลงห้องคุณแม่ครับ
จ้ะน่าจะเป็นสีที่มันคาดน้ำไอ้คาดอะไรสีน้ำตาลน่ะ เป็นห่อแล้วมีคาดสีน้ำ อ่านชื่อเลยก็ได้ค่ะ ไม่ใช่อันนั้นของพี่เล็กสีฟ้าไหม เดี๋ยวมาไปดูให้นะ เพราะว่าเมื่อกี้น้องตุ้ยเขาไม่ได้เจตนาเขาเปิดผิด เขาถ้าเขาถามว่าทำไมมันเยินไอ้ตุ้ยมันเปิดผิดมันนึกว่าของมันหยิบห่อมันไม่ได้ดูไง นั่นแหละ จ้ะ ขอบคุณครับนั่นแหละ
หนังไก่ เข้ากันกับส้มตำมาก แซ่บ
คุณป้อมส้มตำไอ้ตุ้ยวันนี้อย่างนี้เลย
อีกแล้ว
สุดยอดเลย
ผมก็ตามอยู่รถเดียวไม่ใช่เหรอ
เออแต่มันมีปลาร้าดิบกับไม่ดิบไง หนูเอาปลาร้าดิบปลาร้าน้องเนมอ่ะปลาร้าบ้านน้องเนมอร่อย
อ๋อมาแล้วว่าน้องเอง
มันจะเป็นปลาร้ากระป๋องมาจากบ้านเขาอ่ะแต่มันหอมมากเลยแต่มันเป็นปลาร้าไม่ได้ต้มไงแต่อร่อยไม่มีปะไม่มีก้างด้วย
เห็นป่ะ
ไม่เค็มหอม แหม่มสั่งเวลาตามไปตุ้ยต้องบอกใส่ปลาร้าน้องเนม
เอาที่ไปตำเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ เดี๋ยวรอมันก่อน มัวจะไปลอยอันนี้ไอ้เขาสับไก่อ่ะ
ตำน้ำ
อันนู้นเราก็มีจานในห้องพี่หนูเลือกไปเลยนะเพราะมันปนกันเดี๋ยวมันหายรีบๆคัดเอาขึ้นวันต่อวันนะ
อร่อย
ถ้าไปอยู่บ้านคนอื่นไม่ได้คืน
ดูแม่นี่นะพี่แหม่มใครหาย
ถ้วยตาไก่หายหมดเลย
แหม่มจะให้มาดูเอาเองเลยแล้วก็ดูนะเพราะมันมีอยู่แค่นั้น
ถ้วยตาไก่สามใบหายหมดเลย
เออถ้วยจานถ้วยน้ำพริกนี่เหรอ
อืม
แตกไปใบหนึ่ง
อืมหายไปสอง
แตกใบหนึ่ง แตกไปเมื่อเร็วๆนี้ไหลหล่นลงมาเองเฉยเลย เหลือสองใบไม่มีละ
ได้มาจากงานศพพี่ชายพี่เล็ก สองใบได้แต่จากตาสิทธิ์ใบหนึ่ง หายหมดเลย
สั่งเครื่องในไว้แต่มันยังไม่ทอดอีกครึ่งชั่วโมงสั่งมา4 พวง ก็ที่แรกว่าจะไปซื้อไอ้ตรงซอย13นี่บอกให้ไปเอา